สมาชิกใหม่ เอาคือมุ่นออกลอกแนวนั้น
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้หลายลูกมันอันตีนมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดเด้มันสิยานหวง ถอยเข้าไป
มันคือมุนแบบนั้น
สีเขาก็ยิงลิ้นเลย
มันบ่ดำเด้นี่มันมุน
เล่ กะสิขาวๆคือลิ้นนี่น่ะ เล่น้อย
สมาชิกใหม่
เล่น้อยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แม่ดำลูกหม่น หัวเป็นคือกันกับของนารินเลย หัวแม่นเป็นแนวนี้ซั่นบ่ หัวพ่อมันเป็นแนวนี้บ่
อ้าวสมหลอดเนาะบ่ได้สมตัว
เอาสมหลอดซั่นบ่นี่ เอานึกว่าแม่นสมโต
สมหลอดเอ้ยตึงแน่ตึงแน่ถอยเด้อลูกถอยเด้อเบิ่งเด้อลูกเด้อ
เอา
อย่าดื้อเด้อย่าดื้อเด้
มื้อนี้สิได้กินน่องงัว
อย่าดื้อเด้ลูก
จักสิได้กินหรือบ่ได้กินบ่มีผู้จอบ
โทรหาไผกับว่ารับโทรตั้งแต่เช้านี่พุ่น
นารินว่าอยู่
กินน้ำเวลาที่กินน้ำสมอเบิ่งเบิ่งเบิ่งแมวให้เบิ่งแมวให้
มันโซสาดเด้อ ไปไกลมันหลายนั่น
ถึงบ่ ให้เสร็จซอยเด้อมันสิได้แห้งไวๆ แห้งไวๆเด้อแม่เสร็จซอยเด้อลูกเด้อ แม่เสร็จให้ ก็ว่าเอาขี้มาใส่อันนี้หนีมันเลยค่ะนั่นบ่อันเดียว ขี้แม่มัน